พี่ต่อหน้าเหมือนเดิมเป๊ะ น้องอ๊ะอายโตขึ้นสวยทุกวัน อ๊ะอาย 4EVE แชะรูปคู่ต่อธนภพผ่านไปหลายปี พี่ยังจำได้ เรียกได้ว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆสำหรับอ๊ะอายกรณิศ เล้าสุบินประเสริฐหรืออ๊ะอาย 4EVE หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปของไทยที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ แถมยังเป็นที่รู้จักไปทั่วอีกด้วย ซึ่งอ๊ะอายมีความสามารถมากมายเพราะเป็นทั้งนักร้องนักแสดงและนักพากย์สวยเก่งครบเครื่อง ไม่แปลกใจทำไมมีแฟนคลับติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดใน Instagram อ๊ะอายกรณิศได้โพสต์ภาพของอ๊ะอายแชะรูปคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่าง ต่อธนภพ ลีรัตนขจรที่ได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบหลายปี ซึ่งต่อเคยร่วมงานกับอ๊ะอายตั้งแต่อีกฝ่ายตัวเท่าเอวแต่ตอนนี้โตทันกันแล้วค่ะ พร้อมระบุข้อความว่าดีใจมาก ที่พี่ต่อจำอ๊ะอายได้ยกมือทักน้องก่อนด้วยพร้อมทั้งบอกว่าเจอกันตั้งแต่ตัวเท่านี้ทำมือประมาณเอว ย้อนกลับไปชมผลงานน้องกับพี่ต่อได้ใน ไอ ซี ยู พยาบาลพิเศษเคสพิศวงทาง Netflix นะคะ พยาบาลพิเศษเคสพิศวง อ๊ะอาย อ๊ะอาย 4EVE ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แถมหลุดโฟกัสที่หนุ่มหล่อยังคงหล่อไปเวอร์หน้าเด็กไม่มีเปลี่ยนอย่างกับถูกสตาร์ฟไว้เลย ส่วนอ๊ะอายก็คือโตขึ้นมากๆแถมสวยขึ้นทุกวันเลยด้วยอยากเห็นผลงานของทั้งคู่จังเลย